GarminInstinct นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมากดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับนี่นะฮะ ก็ ลูกค้าไม่ได้ส่งสายชาร์จมาก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ เครื่องติดนะครับ แต่เปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ ก็โดยปกติเปลี่ยนชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดใหม่ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่แบตนะครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอให้นี่นะฮะ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ แต่ว่าพอถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องดับทันทีนะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการ เปิดทดลองซ่อมนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน ห้า วัตต์หรือ ห้า โวลต์นะครับ ขอบคุณครับ รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ GarminInstinct เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากตอนแรกที่ ใช้พลังงานแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลง นะครับ นี่นะเลื่อนขึ้น เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ สาเหตุน้ำเข้าที่ทางปุ่มกดกลางซ้ายนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ ชิประบบไฟชำรุดนะครับ ไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ ก็ตรงนี้ ก็กลับมาใช้พลังงาน แบตเตอรี่ได้ตามปกติ เชื่อมต่อสายชาร์จก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ ถอดสายชาร์จไม่ดับแล้วนะครับนี่นะฮะพร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการ หาสาเหตุใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ อีกครั้งหนึ่ง การวางอาจจะวางได้ไม่ดีนะครับ ก็ไม่ได้ใส่บนข้อมือนะครับ แต่เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ หนึ่งปีแรกกันได้นะครับ หลังจากนั้น ระบบป้องกันก็จะเสื่อมลงนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการประมวลผลนะครับ สัญญาณ วัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ อันนี้ของลูกค้า ก็ตรงนี้ วางใหม่นะครับนี่นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะครับการประมวลผล ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับ ว่าจะประมวลผลยังไงนะครับ มาแล้วนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ก็ ทำการประมวลผลวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าเราก็ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับให้เห็นภาพว่าน้ำเข้าทางปุ่มกด กลางนะครับนี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากครับ